สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการเช็คเวลาเรียนในโปรแกรมวัดผลนะครับ อันนี้ผมเพิ่งศึกษาดูนะครับ ก็จะลองทำให้ดูนะครับ เวลาเราล็อกอินเข้ามาในระบบก็จะเป็นหน้าที่โชว์ว่าวิชาของเราในวิชาแล้วนะครับในตัวอย่างเป็นวิชาไทยกับคณิตศาสตร์ ทีนี้เราจะมาเช็คก็คือ เช็คเป็นรายวันนะครับ คุณครูก็เข้ามาที่ ตรง บัญชีของฉันนะครับ แล้วก็ เลือกคำว่าเช็คเวลารายวันนะครับ เลือกเป็น ภาคเรียนนะครับที่หนึ่ง แล้วก็เลือกห้องของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งทับหนึ่งนะครับ เราก็จะมา เลือกนะครับ เลือกครั้งดูไปก่อนนะครับ อันนี้คือครั้งที่หนึ่งในการเช็คนะครับ วันที่คือวันนี้นะครับสามสิบ เลือกวันก็ได้นะครับวันไหนนะครับ ก็เลือกวันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่ม วันเรียนนะครับ แล้วก็ตกลง อ่า มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับในครั้งที่หนึ่งคือวันที่ สามสิบนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเพื่อเช็คนักเรียน นะครับ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมานะครับ อันนี้คือ เราก็เช็คนะครับ เช็คว่าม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 านะครับ ตามความเป็นจริงเมื่อครบเสร็จนะครับ เราก็บันทึก อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเช็ควันละครั้งนะครับ ตอนเช้าเข้าแถว ถ้าวันถัดไปเราก็เหมือนกันนะครับ ก็ครั้งที่สองวันที่เท่าไหร่ก็เลือกวันตามนั้นแล้วก็เพิ่มวันเรียน แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ขั้นต่อมาคือในการเราสอนในแต่ละวัน เช่นคาบแรกเป็นภาษาไทยคาบสองคณิตศาสตร์ เราก็มาที่ บัญชีของฉัน แล้วก็เลือกวิชาของฉันนะครับ แล้วก็ไทยนะครับ มาที่ เวลาเรียนตรงนี้นะครับ เช็คเวลา ทำเหมือนกันนะครับ ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกมาเลือกวันที่นะครับ จำนวนกี่ชั่วโมงนะครับ ก็คลิกเอามานะครับ เพิ่มวัน เสร็จแล้วก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ อันนี้ เราจะเช็คใหม่ก็ได้นะหรือไม่ก็คัดลอกจากโฮมรูมเมื่อเช้าเราเช็คเข้าแถวนะครับ ก็คลิกปุ๊บ ก็จะขึ้นมา สมมติว่าคาบแรกนะครับ ตอนนี้ นักเรียนอาจจะมีคนที่ว่าลาป่วยกระทันหันนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าลาป่วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการแก้ไข เมื่อเสร็จนะครับ เราก็บันทึก อย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปครับวิชาต่อไป ที่คณิตศาสตร์ครับ คณิตศาสตร์ตอนนี้อาจจะเป็นคาบที่ หกหรือตอนบ่ายนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เลือกวันเลือกครั้งต่างๆให้ครบนะครับ เพิ่มวันเรียน อ่า แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็คัดลอกจาก Homeroom อ่าเสร็จแล้วถ้าหากข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับเราก็กดบันทึก อย่างนี้นะครับ และถ้าหากเราต้องการจะเช็คย้อนหลังนะครับเราก็เลือกได้นะครับเลือกอ่าเลือกครั้งที่นะครับเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็เลือกวันที่นะครับได้ตาม อิสระเลยนะครับ อันนี้คือเราสามารถลบทิ้งได้นะครับ ถ้าหากเราอันนี้ทำทดลองแล้วก็ลบทิ้งก็ได้ ถังขยะแล้วก็กดลบอย่างนี้ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเช็ค เข้าแถวหรือว่าเช็ครายชื่อนักเรียนนะครับในแต่ละคาบ ในโปรแกรมวัดผลออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ